สวัสดีครับ พบกับผมนาย Bggaro กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Your Uninstaller เวอร์ชันสองพันสิบ นะครับ เข้ามาที่โปรแกรมเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้มีคุณสมบัติก็คือช่วยในการลบล้างโปรแกรมที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งจะสามารถลบได้ละเอียดกว่าซอฟต์แวร์ของ Windows ที่แถมมาให้นะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็น Utility เสริมที่โปรแกรมมีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Startup Manager นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเปิดปิดสวิตช์ที่จะเปิดขึ้นมาพร้อมกับเครื่องเวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือก on off ได้จากแถบสถานะตรงนี้นะครับ Disk Cleaner Disk Cleaner นะครับ ตรงนี้จะใช้สำหรับสแกนหาพวกไฟล์ cache ต่างๆ ที่มีอยู่ในไดรฟ์ต่างๆของเรานะครับ ซึ่งไฟล์พวกนี้เป็นไฟล์ชั่วคราวที่โปรแกรมสร้างขึ้นเวลาที่เราเรียกใช้งานนะครับ ซึ่งถ้าเราลบมันออกก็จะช่วยให้พื้นที่ฮาร์ดดิสก์โล่งขึ้นเยอะนะครับ มาดูในส่วนของ Start Menu นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือก Fix Shortcut ที่ตายแล้วออกจากตัวเมนู Start ได้นะครับ ซึ่งในเมนู Start จะมี shortcut อยู่มากมายใช่ไหมครับ ซึ่งพอบางทีเราลบโปรแกรมไปแล้วแต่ shortcut ยังเหลืออยู่เราสามารถ clean พวก shortcut ที่ตายแล้วออกได้นะครับ โดยเราสามารถเลือกดูทั้งแบบ all use แล้วก็ user เดียวนะครับ ซึ่ง user เดียวนั่นคือ user ที่เราใช้อยู่ในขณะนี้นะฮะดูในส่วนถัดไปครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการคีย์พวกคุกกี้อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Internet Explorer นะครับ มันจะแบบไม่ว่าจะเป็นคุกกี้หรือ History หรือ Password ต่างๆนะครับ รวมถึง Address นะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลบออกไปแล้วก็อาจจะสูญเสียเว็บไซต์ที่เคยเข้าใช้งานบ่อยๆไปนะครับ ก็คือทำให้ไม่สะดวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการลบล้างไฟล์แบบเฉียบขาดก็คือหายไปให้ให้มีโอกาสกู้คืนน้อยที่สุดนะครับ โดยเราสามารถเลือกได้ทั้งแบบไฟล์และแบบโฟลเดอร์นะครับ ใช้กรณีที่มีของลับที่ต้องการลบ ตรงนี้ก็จะเป็น Windows Tools นะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าของที่มีมาแล้วใน Windows นะครับ ซึ่งจะมาให้เราหยิบจับกันอย่างง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเช็คการเชื่อมต่อนะครับ อ่า ต่อมาเรามาดูวิธีการลบไฟล์ลบโปรแกรมกันนะครับ วันนี้ผมจะลบโปรแกรม เอช ดี ซี Pro เวอร์ชันสาม ออกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ จะมีให้เลือกโหมดการลบ ในที่นี้เลือกเป็น normal mode นะครับ กด next ไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ ตัวโปรแกรม Your Uninstaller ก็จะเรียกตัว wizard ของอ่าโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อตัว wizard ของโปรแกรมทำหน้าที่ลบตัวของมันเองหมด แล้วจึงจะเป็นหน้าที่ของ Your Uninstaller ที่จะค้นหาพวกไฟล์ Regedit ที่คงเหลือทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะคลีนให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับ โปรแกรมจะแสดงไฟล์ที่หลงเหลือจากการลบของด้วยตัว wizard ของโปรแกรมนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการใช้เจ้าโปรแกรม Your Uninstaller เบื้องต้นนะครับ